ตรงนี้สถานที่ลงลงทะเบียนฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะ เทศบาลบางปู แล้วก็ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส เพื่อมาฉีดวัคซีนนะครับ สถานที่กว้างขวางมากลงทะเบียน เขียนลงทะเบียนได้ประมาณไม่ถึงสิบนาทีมั้งเสร็จแล้ว แล้วก็รอ ก็สถานที่จอดรถนี้ผมมาจอดที่ใน ไมอามี่ ศูนย์การค้าไมอามี่ฮะ ก็ทางนู้น ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น เทศบาลเนาะ นี่ก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับแล้ว นี่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็จะกลับแล้วครับ รอ เอส เอ็ม เอส ให้มาฉีดวัคซีน น่าจะไม่เกิน ไม่เกินอาทิตย์ ก็ข้างในก็จะเป็นที่รอฉีดวัคซีน
เราลงทะเบียนเราก็แจ้งนะแต่เราก็ไม่เข้าใจว่าท่านลงทะเบียนแล้วทำไมท่านถึงไม่รู้ ซิโนฟาร์ม
ตรงนี้ ก็ คนที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส มารับการฉีดวัคซีน
ซิโนฟาร์ม
ก็จะมาเข้าแถวรอตรงนี้นะครับมาวัดอุณหภูมิแล้วกรอก ข้อมูลส่วนบุคคลอีกทีหนึ่ง
บริการให้กับท่านแล้ว เข้าไปแล้ววิ่งออกมาก็เยอะเพราะไม่ได้เอาบัตรประชาชนมานะ นั่งตรงนี้ระหว่างรอตรวจเอกสารของท่านให้ครบ เอาของมาครบไหม
ตอนนี้ก็เป็น
มีโรคอะไร
ตรงที่
มีอาการอะไร
รับเอกสารเพื่อไปกรอกข้อมูลอีกครั้งนะครับ
ไปรับวัคซีนอะไรมาแจ้ง หาข้อมูลมาก่อนนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ต้องมา กรอกข้อมูลก่อนนะครับก่อนที่จะฉีดวัคซีน
จุดสีเขียว ที่พี่นมบอก ทำไมอันนี้เกิน
นะครับก็จะมี ผู้ใช้แรงงานและผู้ที่พักอาศัยอยู่ในเขต เขตพื้นที่ของ แพร่กษานะบางปูแพร่กษา มารับการฉีดวัคซีนนะครับเนี่ยเนี่ยเขาจะเข้าแถวเข้ามากรอกข้อมูลเสร็จปั๊บแล้วเดี๋ยวก็เอาไปยื่น อยู่ข้างในในสุดเลย เพื่อที่จะประเมินอีกครั้งหนึ่ง ในการฉีดรับฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม ถ้าใครได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วก็มาต้องมากรอกข้อมูลก่อนนะครับกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็ เนี่ยจะต้องมาเข้าแถวที่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะจัดคิว เพื่อนำทางไปสู่ สถานที่ฉีดวัคซีนนะครับ มีคัดกรองอีกรอบหนึ่ง เน้นย้ำนะครับไอ้ตึกอาคารเนี่ยก็จะเป็นคนที่เขาได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งคือจะต้องมีการลงทะเบียนก่อนหน้านั้น จุด ต้นคลิปนะครับที่ ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้ง ให้มาฉีดวัคซีนวันนี้ครับ ในการมาลงทะเบียนแล้วมาฉีดวัคซีนนะครับจะต้อง นำสำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัตรประชาชนถ้าใครไม่ได้ถ่ายสำเนามาก็มีบริการถ่ายบัตรประชาชนฟรีนะครับตรงจุดนี้
เราอยู่ใกล้ชิดถือเป็นกลุ่มเสี่ยง
ใครยังไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนจะต้องมาลงทะเบียนที่นี่ก่อนนะครับที่ ที่อาคารนี้อาคารด้านหน้า พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยก็รอ เอส เอ็ม เอส แจ้งนะครับ พอแจ้งแล้วก็จะต้องมาที่นี่ มาที่ด้านซ้ายมือนะครับตรงที่มีการประกาศประชาสัมพันธ์นะ อ่าแล้วถึงจะมากรอกเอกสารอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะ รอฉีดวัคซีนเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ